สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำไมอันนี้
พระนอน
พระนอนเหรอ พระต้องแต่งตัวอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม เอาเสื้อมาใส่ดีๆได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะจะไม่แต่เพื่อเดียว
เพราะว่าเหรออ๋อ อืม ทำดีๆเอาเสื้อมาใส่ดีๆดิ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นพระ
เขาจะเป็นพระ
พระนอน
พระนอนพระนั่งนะพระนั่งเป็นไงพระนั่ง พระนั่งอึ๊บพระธรรมาสเหรอ พระสวดมนต์น่ะ พระสวดมนต์ทำไง พระสวดมนต์ด้วยสิ เดี๋ยวอิติปิโส อิติปิโสภควา
ลาหังสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุ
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 สาธ
สุาธุ
สาธุ